เจี๊ยบพิจิตราโพสต์รูปนี้ทำเอาสามีบอยพีชเมเกอร์ถึงกับอดใจไม่ไหว เป็นผู้หญิงที่ใช้ความสวยได้สุด และเปลืองมากสำหรับเจี๊ยบพิจิตรา สวยละมุนทุกมุมมองที่ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ความสวยทุกอย่างออกมาจากภายใน ล่าสุดพอสาวเจี๊ยบได้โพสต์รูปหน้าที่ดูสวยหวานจับตาจับใจ พร้อมแคปชั่นแบบนี้ @เจี๊ยบ_พิจิตรา ตกหลุมรักคุณซ้ำๆ จนเข่าช้ำไปหมดแล้วครับ #เที่ยวทริปเกาหลี ตอนไปเฝ้าหน้าลูกกุ๊ก แต่ไม่ได้เจอจนตอนนี้ลูกๆย้ายบ้านแล้ว งานนี้นอกจากทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆกดเลิฟกันกระจาย ขนาดคุณสามีบอยพีชเมเกอร์เห็นยังอดใจไม่ไหว ตามเข้ามาคอมเมนต์แซวภรรยาเบาๆ ด้วยประโยคสั้นๆว่ารักใครครับ ห่วงแหละดูออกแต่ใจมันรักห้ามไม่ห่วง ภรรยาสุดที่รักยังไงไหว ใช่ไหมจ๊ะ หนุ่มบอย ขอขอบคุณภาพ IG เจี๊ยบ_พิจิตรา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามรัฐค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ